ช่วยเขาขนหนามมะตูมไปทิ้งข้างหลังนะครับ
อันนี้ผมจะให้ดูอะไรนะครับที่ผมไป ขนไม้เทมาเนี่ยแล้วทางไปนะฮะ เนี่ยมันก็จะเป็น เศษดินเศษขี้ตมเศษขี้เลนนะครับ แล้วเวลาผมดึงมาผมดึงถอยหลังนะฮะ พอดึงถอยหลังอ่ะ พอดึงถอยหลังอ่ะ ตรงเนี้ยมันตำมาเลยอ่ะไม้อ่ะปื๊ดผมนึกว่าผมมีแผลแล้วนะฮะ แต่พอผมไปกดปรากฏดู เฮ้ยมันเป็นแค่รอย มันเป็นแค่รอยแดงเฉยๆอะฮะเลือดไม่ออกนะฮะอันนี้ประสบการณ์ตรง
พระผงเกลียวเชือกที่ผมพกไว้ติดตัวครับ
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ ให้เห็นชัดๆนะครับ มันไม่เข้านะครับมันมีแค่รอยแดงเฉยๆครับผม นี่นะครับ ดูนะครับ
มันถูกขา
เดินมาปุ๊บแล้วมัน ล้อล้อเล็กๆอ่ะมันตำขี้เลนพอตำขี้เลนอ่ะตรงเนี้ยแหลมๆเนี่ย ถูกขาปึ๊กเลยนี่นี่รอยรอย มีไม่มีรอยเลือดนะฮะ อันนี้เหนียวจริงนะฮะผมบอกแล้วสนใจบูชาได้ครับผมประสบการณ์ตรงครับผม
ส่วนตรงที่ภาพผมวงเล็บสีแดงๆนั่นใช่ไหมครับคือมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับคือผมไปเดินเหยียบเหยียบอะแล้วหนามมันแทงตรงข้างอะ แต่มันไม่แทงตรงฝ่าเท้านะครับซึ่งมันทำให้แบบเฮ้ยเหมือนแคล้วคลาดนะครับผมก็เลยแบบมีความเชื่อนะครับ
นี่ผมจะ อันนี้ผมจะมาล้างให้ดูนะฮะ น้ำเปิดอุ่นนะ ว่ามีรอยแผลรอยถลอกไหม ปรากฏว่ามันมีแค่รอยแดงๆนะครับมันไม่มีรอยแผลรอยถลอกเลยนะฮะ อันนี้คือประสบการณ์ที่เจอมานะฮะขออนุญาตที่มันภาพไม่สุภาพนะครับ
ก็มีคนถามเข้ามานะครับว่าขอ ดูองค์นั้นหน่อยได้ไหม อ่ะผมก็จะให้ดูนี่ครับองค์ที่เขาขอดู ซึ่งผมอยากจะบอกว่า ดีทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนดีหมดครับผม ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภแคล้วคลาดเมตตาเมอมีหมด อันนี้ผมจะให้ดูนะครับอันนี้ด้านหน้าอันนี้เลี่ยมมาครับเป็นพระที่แบบพระใช้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นแหนบ ข้างหลังก็จะมี ติดเกศาจีวร ไม่จำเป็นต้องรุ่นนี้ก็ได้ครับรุ่นนี้ยังขนาดนี้แล้วแล้วรุ่นอื่นยังจะขนาดไหนล่ะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อดีทุกรุ่นครับผมสวัสดีครับ